สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มีรถพรวนขนาดใหญ่เลยแหละ เข้ามา2 คัน ครับวันนี้พรวนใหญ่เลย รถพรวนแบบนี้เหมาะกับงาน พรวนเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นอาชีพเลยอะไรเงี้ยครับปลูกผัก แปลงผักอะไรใหญ่ๆ คูโบต้าคันนี้คูโบต้า4แรงนะครับ TX คันนี้เคยขายอยู่ 12,000 ตอนนั้นนะรวมส่งนะ แต่ตอนนี้เอา 9,000 นะครับ 9,000 เพราะว่าเครื่องดีมากเลยแต่ว่า เนี่ยมันมีสนิมรำไรหน่อย นะครับแต่เครื่องดีมากเลยนะครับลองพรวนกันหมดละ นะครับมีเกียร์ครับอันนี้ 9,000 รวมส่งนะครับ TX 400 พอดีรีวิวให้น้องคนหนึ่งแล้ว แกยังไม่ตัดสินใจผมก็เลยรีวิวแปะไว้ก่อน นะครับมีเกียร์ เดินหน้าถอยหลังนะครับเกียร์เร็วเกียร์ช้านะครับ อันนี้ก็เป็นบีบเลี้ยว ใช้งานง่ายครับ ถ้าจะให้กลไกพรวนทำงานก็กดตัวนี้คันโยกนี้ ปึ๊บใบพรวนทำงานเลยนะครับใบใหญ่มากเลยนะครับ นี่ นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นคันโยกของแฮนด์มันก็สามารถหมุนได้นะครับโยกขึ้นปุ๊บเนี่ย แฮนด์ตัวนี้จะหมุนแบบ นะครับสูงต่ำก็ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์4จังหวะ คูโบต้าเก่าญี่ปุ่นนะครับพร้อมใช้งานนะครับ โอ้เห็นอย่างนี้นี่ครับบู๊มาแล้วนะครับนี่เราไปรีวิวมาแล้วสวนผัก มาแล้วนะครับอันนั้นเนี่ยเป็นคันใหญ่คันนั้นเนี่ยอยู่ที่ 13,000 รวมส่งนะครับในราคารถแล้วนะ 13,000 รวมส่งนี่คันใหญ่เลยเป็นอาชีพเลย นะครับนี่ก็มีเกียร์เหมือนกัน นะครับ นี่ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์ว่างเกียร์ถอย นะครับ นี่ครับ นี่เกียร์ว่าง อันนี้ก็มีกระต่ายกระเต่ามีเร็วมีช้านะครับโยกตรงนี้ นะครับติดง่ายทั้งคู่ครับตัวนี้คันนี้สวยครับ เป็น อารมณ์เหมือนมิตซูบิชิเลยนะครับ มิตซูบิชิ6แรง นี่ไงมิตซูบิชิ นะครับตัวนี้พวนเบิ่มเลยนะครับ 13,000ไม่แพงเลยตัวนี้ เบียดทุนกันไปเลยนะครับพอดีว่ามีเขาสั่งไว้แล้วก็ ยังไม่ติดต่อมาตัวกำเลี้ยวฝั่งนี้ไม่มีนะครับตัวมือบีบฝั่งนี้ไม่มีก็ มีฝั่งเดียว มีฝั่งเดียวอันนี้เป็นคันเร่ง อันนี้ก็กลไกพรวน สวิตช์ปิดเปิด นะครับ แล้วก็โชค เปิดตรงนี้ นี่มีระดับให้บอกให้1เกียร์1เกียร์2เกียร์3ครับ อันนี้ก็หมุนแทนได้นะครับหมุนแทนได้ หมุนกลับหลังได้ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู นะครับ ดึงโชคก่อน นี่โช้คอยู่นี่พี่เจมส์ อ่ะโอเคสตาร์ท โช้คอยู่นี่นะ ติดง่ายอีกแล้ว เครื่องนิ่มเลย เข้าเกียร์ถอย นะครับ แล้วก็ใส่กลไกทวนนะรถจะทำงานนะครับ มันมีกระต่ายกระเต่าให้นะครับ ตัวนี้สวยเลย MM65 อกแรง นี่คันนี้สวยเลย อันนี้ 13,000 รวมส่งนะครับ อันนั้น 9,000 รวมส่งนะครับ ราคาพิเศษลดให้แล้วนะครับพี่ พร้อมใช้งานเลยทั้งคู่เลย ชอบเล็กชอบใหญ่จัดไปนะครับพี่ สวัสดีครับ